ถูกบ่
เอาแล้วกิเลสตัณหาอีกแล้ว
นี่สูอันนี้อันนี้มันแหวนบ่ฮะ
แม่นลูกอันละห้าบาท
นี่ก็ท่าอีกแล้วท่าอีกแล้วเรียกกันท่าอีกแล้ว
กิเลสตัณหา
วางโทรศัพท์ลงถ้ามึงไม่อยากตาย
อันละสิบบาท
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวกูจะยิงแม่งให้ครบเลย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เอาตะกี้
ใส่เอาใส่หูเขา
ตะกี้ฮิตที่สูไปเที่ยวบึงพลานใช้ขายเตรียมอยู่ดินี่
กูสีดำนึงห้องสีม่วง
ระวังสายตาแล้วคนละห้าบาทสิบบาทนี่มา
นี่เดแหวนเทกระดอ
ดีหวานอันนี้น่ารักหวาน เอ้ยอยากได้สี
อืม
อุ้ยน่ารักเลยอุ้ยอุ้ย
ขาวเอา
อุ้ยรูปรูปรูปหลัวป่ะนี่
หัวกู
หลัวหลัว
ไปเลยบ่มีเงินกินข้าว
เอามิเตอร์ไป
อุ้ยน่ารักอยู่ดี
สิบบาทนี่
เอาเอาน้ำคนนั้นสู
สู้
ซื้อแม่เร็วๆเงินบ่อึดว่าอยากอะนะ
ไม่เป็นไรก็ไม่รู้ว่าอยาก
เอาพวกบาท
เอามาบังซีนกู
อันนี้อันนี้
นี่น่ารักดีอะ
ยี่สิบนี่ก็ยี่สิบ
นี่น่ารักเถอะลองปลาหมึก
เปิดตา
ต้องต้องต้องการปลาหมึกอีกวะปลาหมึกมึงเอาดิ
อุ้ยมีดมึงใส่อยู่
เออกูอยากได้ปลาหมึกว่ะแล้วกูว่าไม่ปลา
เปิดตาคนละอันนะลูก
มึงคือขาตัวตายแล้ว หากูเลย
นี่ละมีดกรีดมีดมีดกรีดเขาออกจากใจ
อุ้ยน่ารักสูแหวนนี่เด็ด
โอ้ย
โอ้โหของค่อยหวานเลย
ตุ้มหู นี่ไงแหวนน่ารักจะตาย
ไม่ลวงสวยว่ะนี่ลวง เดี๋ยวน้องกูเห็นมัน
นี่อยากได้ปลาหมึกอ่ะ
มันแห่งอยากได้
นี่เด้นี่เด้วัยรุ่นเขาใส่เด้อเลย
เด่นเด่นเด่นโอ้ปลากินของ
เอาลูก
นี่วัยรุ่นนี่แหละวัยรุ่นนี่แหละ
ริบแบน
เออวัยรุ่นนั่นวัยรุ่นนั่น
กองนี่แหละมันสิว่าเอาของหัว
นี่ มึง
มาเบิ่งเอาเด้อของผู้ใดน่ะ
เอาแล้วนี่เด้ง่าสร้างนี่เด้ว่าอยากได้ตี
มาเบิ่งเด้อของผู้ใดน่ะ
เออหนูตัวละเท่า
บอจ่าข้างในมีเงินอยู่
เอาคือว่าตาถูกแต่สู
ดีเด้อดีเด้อ
เอาแล้วเอาแล้ววัยรุ่นลุ้มแล้ว
เอาละครับบางทีเหลียหลายแล้วครับอาจารย์
แค่กระเป๋า เอาลูกมา
โบมันบ่มีอ่ะบ่มี
เนี่ยอันนี้น่ารักสอง มืออื่นมาบ่จ้ะ
ว่าได้มาลูกมาบ่เดียวนี่
เออมองของเว้ย
นี่
มาปีละเทื่อนี่แหละ
ปีละเทีย
ปีละเทีย
แม่น
โอ้ยจินนี่ก็ถึงได้เอา
เอาแม่เอาแม่เอาแล้วเอาแล้ว
อยากได้ปลาหมึก
นี่อยากได้ปลาหมึก
ทำไมนะมีแต่ไว้กับวิน
นี่ฉันจองแล้ว
เอาซื้อแม่ยี่สิบบาทนั่น
อืมยี่สิบบาทนี่
พอได้ติดกระเป๋าดีนี่
เนี่ย
กระเป๋านี่
น่ารักเขาว่าตกเงินไหม
กูติน่ารัก
กูนี่น่ารัก
เอาแล้วเสียเงินเสียเงินแล้ว เสียเงินแล้วค่ะทุกคนค่ะ ริบแบนริบแบน
ยี่สิบบาทเด็บเด่น
ริบแบนก็น่ารักนะเนี่ยเนี่ยสีนี้สวยเธอ
ไอคอนก็มี
แล้วกองแขน
ไม่เหรอมีมีไอคอนไอคอนไอคอน
ไอคอนคือ
มีเจนี่บ่
หวานแหวว
ไปมิลิเจนซี่วะนี่
อุ้ยเจ๊
นี่เป็น
ต้องหาไปใกล้ๆเคียง
มหกด้วยนี่
ปลาล้วงไหม
มหกได้นี่มหกได้นี่
นี่ค่ะ
อันนี้หนาพี่มหกได้นี่อ่ะ
หัวขอตังค์หน่อย
บัว
เอากูให้มึงสี่สิบบาทไปใส่เบิร์ด
อันนี้อันไหนอันไหนคิดให้
มีลูกหวีดพร้อมนี่นี่ซื้ออันนี้ไปนี่ย่ำจำ
อันนี้ สิบบาท
ย่ำตายน้ำสิได้เป้าได้นี่อันนี้ลูกบีด
นี่น้องปลาหมึกฉัน
ลิปแบนนี่น่ารักนี่เธอนี่สีนี่สวย
เออเดี๋ยวจะ
อยากได้
สีดำก็สวยเอาสีที่มันสว่างสว่างกับผิว
มันมันเป็นหอดโลหะไปนี่
บอปะเจ้าในฮอด ไหนน้องลวงน้องลวงได้อะไรโชว์สิ เอาแล้วกิเลสตัณหา
สิบอกคือทุเรียนกูเลยดิ
สวย รูปอบปลานะคะ
ยิ้มจัดไหมพิม
ครีมจานอันนี้แน่
ครีมล้ออย่างครีมครีม
เอาหรอวะ
บ่บ่ค่ะ
เอ้ยทางนี้ก็มี
ของบนยิ้มไหมเนี่ย
การ์ตูนน่ะ
จงกันแน่
อ่อนนี่
น่ารักดีดี
อีบอลก็เรียบร้อย
เอาแล้วเป็น
ไม่เอา
เป็นกิเลสแล้ว
นี่ของอนิเมะเลย
มันมีไอ้ปากกู
ไอคอน ไม่มีไอว่าเอานี่
สรุปใส่ใส่เขียนบ่ได้
เอาวะเอาวะ
ใส่ได้ เอาเลยนี่สีนี่เธอสวย
ว่าไปแล้ว
จะ
มีสองอันดิ
อืม
อ้าวสรุปว่าเราซื้อจากคนนี่
ได้ได้ปะ
พัฒนาลงอาหารด้วยสัวเสียเงินเหรอ อ้ายเงินหลายกิเลสตัณหาเยอะอีหลีซุมื้อนี้ บ๊ายบาย